สามีต้อจอดรถรออยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้ป้าตรงนี้ปีกายเพิ่นตัดปีกายเนาะค่ะ เพิ่นตัดออกปีกาย ค่ะ ไปค่ะ เดินขึ้นไปตรงนี้ ไปขึ้นรถกันต่อ เราจะไปบ้านสวนไปดูผักที่ปลูกไว้เนาะค่ะ ว่าเป็นยังไง ช่วงนี้ต้อกะแพ้ค่ะค่ะทุกคนค่ะ ออกข้างนอกก็ต้องปิดหน้าปิดตาเนาะค่ะ ต้อกะสีย่างไปเบิ้งผักกูดที่ต้อปลูกไว้ทางต่ำก่อนเนาะจ้าว่ามันเกิดบ่มันว่ามันติดบ่ต้อสิพาทุกคนไปดูเนาะค่ะ ไปดูผักกูดที่ต้อปลูกไว้เนาะค่ะ ทุกคน ไปค่ะไปน้ำกันเนาะ โอ้ยแต่ลิโตนต้อเนาะจ้าเบิ่งแน่ปลูกกระเทียมป่าไว้พะนะพี่น้อง เออหมู่นี่สิยังให้บ่นอจ้าตายเบิดแต่ว่าก็เหลือแน่อยู่ดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันสิยังให้ต้อบ่เท่านั้นล่ะ เบิ่งจ้าตั้งแต่ปลูกต้อมา นี่ค่ะ อู้ดินมาแข็งแท้ดินแน่นมากเลย เขาสิยังให้บ่นอเนาะนี่ค่ะปลานั่นปลากระเทียมปลาต้อนะจ๊ะที่ต้อเอามันเหน็บไว้มันมันมันท้มหนาวนะคะท้มหนาวที่แบบว่าอ่าเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เป็นนั่นน้ำแข็งสิบห้าลบลบสิบห้าองศาตอนนั้นนะคะเพิ่งแต่ว่ากะเหลียแน่นิดๆหน่อยๆดูค่ะ แต่ว่าสีใหญ่ให้บ่เท่านั้นล่ะต่อก็สิได้มาเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะบัดนี้เนาะหญ้าก็เกิดหลายอยู่แต่ว่าเนี่ยสิได้มาถอนหญ้าหมู่นี้ออกเบิดดีค่ะ ที่ว่าในรับไว้ก็ขึ้นหน่อยๆก็ห่างๆดอกค่ะ ทุกคนแต่ผักซี่ล้อมเนี่ยงามงามเต็มอยู่พุ่นจ้ะโอ้ยตายเบิดจ้ะบ่เหลียแต่สิยังคือบ่ยังแล้วเนาะจ้ะไอ้นี่คือผักเสียนป่าเนาะค่ะที่มาดามเพิ่นเอามาให้ต้อปลูกเนาะค่ะ เหลือบ่กี่ต้นเองเนาะจ้ะแต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นสิติดบ่เนาะนี่ค่ะ นี่จ้ะนี่ก็คือผักเสียนป่าเนาะจ้ะแต่มุมตรงนี้ก็คืออ่ากวางตุ้งป่ากวางตุ้งป่านี่ติดอยู่เนาะค่ะพี่น้องจ๋ามุมของกวางตุ้งป่าติดอยู่จ้ะนี่ค่ะ แล้วก็หญ้าหวานหญ้าหวานก็น่าจะติดนะคะ ทุกคนก็มีปัญหาก็คือผักเสียนป่านะคะนี่คือหญ้าหวานค่ะบ่มั่นใจว่าเพิ่นสิติดบ่กะกะแห้งอยู่นี่จ้ะก็สิติดแน่บ่ติดแน่แล้วค่ะก็ทดลองเบิ่งปีนี้ปีรุ่นเฮาก็จังว่าอีกเที่ยนึงเนาะจ้า ไปค่ะ ไปดูผักกูดกันค่ะทุกคน แต่ที่แน่ๆคือ ผลผลิตตรงนี้ ได้ผลค่ะทุกคนค่ะ ผักกูดต้อขึ้นงามเลยค่ะ ก็ปลูกไว้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะค่ะ ผักกูดได้ผลค่ะทุกคน อย่างงามเลยค่ะ แต่ต้อกะสิบ่เก็บค่ะ ปล่อยเพิ่นไว้นี่เบิ่งแน่พี่น้อง สวนผักกูดของต้อลาค่ะ นี่คือสวนผักกูดต้อลาเองนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าสวนผักอย่างอื่นบ่ได้ผลเนาะค่ะ แต่ว่าต้อกะสิพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ คุณยายอ้อยค่ะ ให้คุณยายอ้อยดูนะคะ สวนผักกูดต้ออย่างงามเลยจ้ะ มีสวนผักกูดเป็นของตัวเองแล้ว นี่ค่ะนะคะ เริ่มปีแรกนะคะ ที่ต้อสิเริ่มมาเอาผักป่ามาปลูกไว้เนาะค่ะ เริ่มเอาผักป่ามาปลูกไว้ อย่างงามเลยค่ะ ทุกคนได้ผลอยู่ค่ะ ผักกูดเป็นผักที่ปลูกง่ายมาก ปลูกติดง่ายค่ะ ทุกคนจ๋า บริเวณผักกูดของเราก็ได้แล้วนะคะ ถ้าแพร่ขยายออกมาก็สิอยู่ในช่วงแถบนี้ก็สิโอเคอยู่นะคะ มุมนี้เนาะจ้ะ แต่ส่วนผักอ่า ผักหญ้าหวานแล้วก็ผักเสี้ยนป่าแล้วก็ไอ้กวางตุ้งป่าบ่บ่ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ บ่ทันได้ประสบความสำเร็จ แต่ต่อกับแค่ลองลองดูเนาะค่ะ ไปค่ะ ก็คือเรามาดูผลงานของเฮาก็ได้ผลแน่อยู่เนาะจ้ะมื้อนี้ค่ะเรามาดูข้างในกันค่ะ ข้างในนี่ก็กำลังงามๆอยู่ค่ะ เอ้า เก็บค่ะเก็บ เก็บมันๆไปด้วยกันค่ะ อยากได้อันอ่อนๆอย่างเงี้ย ก็จะดูว่ามันจะมีขึ้นกี่ชุดนะคะ ก็ยังมีข้างในที่เขาจะต้องขึ้นอีกนะคะทุกคน เพราะว่า ก็ดูตามช่องที่คุณผักหอมเขาบอกว่าเขาจะขึ้นมาอยู่สามชุดนะคะ ก็ก็เรียนรู้กับช่องอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าเราหักออกอย่างนี้ค่ะ ก็ยังจะมีชุดใหม่ขึ้นมาอีกค่ะทุกคนนั่นค่ะ ยังสิมีชุดใหม่ขึ้นมาอีกอยู่จ้ะ ก็จะลองเอาไปทดลองชุบแป้งทอดเบิ่งคือ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเนาะค่ะ ชุบแป้งทอดกินลองดู สวยเลือกได้ค่ะ แถบนี้จะยาวแล้ว ค่ะวันนี้ต้อก็พาทุกคนมาเก็บผักกูดในส่วนมุมของป่าที่บ้านสวนของต้อนะคะ ทุกคนค่ะ เก็บผักกูดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปชมบ้านสวนกันต่อค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะมานี่จ้า ไปเก็บผักกูดมาแล้วนะคะ มาลวกผักกูดนะคะ กินกับป่นนะจ้ามื้อนี้ค่ะ แล้วก็มีอาหารให้สามีนำค่ะ มื้อนี้ต้อก็ต้มยำไก่เนาะค่ะ สูตรโบราณของต้อนี่เองค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> ต้มยำไก่ค่ะ มีต้มยำไก่ให้สามีนำค่ะ แล้วก็ต้อกินน้ำนี่แหละค่ะ ต้มยำไก่ของเรา นี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูแล้วก็ผักกูด ผักไอ้กวางตุ้งปลากับแครอทเนาะค่ะ มากินข้าวกันจ้า มานี่จ้า แซ่บๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ค่ะ